เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ วิถีชาวบ้านครับ วิถีเต่าน้อยเฮา <laughs> เบิ่งดูเราสิไล่หยัง สร้างเราสิไล่หยัง อยู่ไสเนี่ย เดี๋ยววะ ว่ามันอิ่มเดี๋ยวนะ มันไป เอาแล้ว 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 ว้าว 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 โหดจังวะ ลุก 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 โอ้ กล่องน้ำมัน <laughs> กูนะ โอ้ สุดเลย สุดแล้วครับนี่แหละ ไป กูเล่นแล้ววะ จบเกมพี่น้องเลยครับ ปิดฉากครับ มื้อนี้ถือว่าจบคลิปนี่
มันขึ้นแล้ว
มันมากินอหย่างบู มันจะมาให้หน้าน่ะ ใหญ่เกินพี่น้อง โหดกว่านี้บ่มี อ้า ปลาสิกัดปานนั้นเราก็ยังจับได้ เวียงอยู่ <laughs> เออ นี่คืออะไร คือน้ำท่านวะ บรรยากาศหน้าโอกาสครับ ยามแลงครับ พ่อได้แก้ง่วงพอดี <laughs> เอา บิ๊กถือไว้ เราสิไปใส่เกือบ เอาเวลาถือไว้ เราใส่เกือบ <laughs> ก็สิว่าหากินหยัง มันหากินน้ำอีกปู แล้วกินอีปู หาน้ำกินน้ำหน้าน่ะ พอเห็นมันจกกินอยู่แล้วที่แรกเนาะ
ต้องให้เครดิตผมเลยเนี่ย
เออ บิ๊กเร็วเห็น แล้วสิให้ใส่เครดิตหรือสิให้ความบาป <laughs> มันอยู่ดีมันก็มาตาย บิ๊กเห็นพอดีมันตายเลย <laughs> ว่ามันยังมันเป็นอาหาร เขาไม่ได้เอาไปทรมาน โอ้ย จะมาใกล้ข่อยหลาย <laughs> เล็บคมกระดอ เออ เอาบิ๊กถือเอาไปพอ อ้วนกว่ามึงเนี่ย ตัวบิ๊ก เออ เอา เจ้าวันเนื้อยังเนาะ